กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos นั่นเองก็ห่างหายกันไปนานกับคลิปนะครับผมก็ขอโทษอภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะแบ่งวันลงคลิปนะเป็นอาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะครับผมเดี๋ยววันเวลาจะมาเจาะแล้วก็จะมาปักวันเวลาอีกทีนะครับวันนี้ Cozmos มากับคลิปวิธีพัฒนา skill play ในการแบก rank นั่นเองครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะมีบอกว่า skill play คืออะไรและทำไงถึงจะพัฒนา skill play ของเราได้นั่นเองครับผมก่อนอื่นนะครับต้องยกตัวอย่างคร่าวๆให้ทุกคนมองนะครับว่าการเล่าเรื่องของผมเนี่ยเป็นภาพเดียวกันนะก็ก่อนจะไปชมคลิปผมจะบอกทุกคนว่าคลิปนี้นะจะเหมาะกับคนที่อยากพัฒนา skill ตัวเองให้สูงขึ้นนะฝึกฝนให้เก่งขึ้น อาจจะไม่เหมาะกับคนสองประเภทนี้เช่น คนที่เล่นเกมเอาสนุกชิวๆ joy ๆกับเพื่อน หรือผู้เล่นที่เก่งอยู่แล้วเล่นดี skill play ดีอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ของทุกคนนะครับผม มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า skill play นะครับก็คือการฝึกซ้อมมันคือพรแสวงเช่นหนึ่งนะครับผมเป็นพรแสวงไม่ใช่พรสวรรค์นะไม่มีใครเกิดมาเล่นเกมเก่งครับผมซึ่งการที่เราจะเล่นเกมเก่งได้เกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากการฝึกฝน เรียนรู้การเข้าใจสิ่งนั้นนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับผมการเล่นฟุตบอล ทุกคนนะครับไม่มีใครเล่นบอลเก่งตั้งแต่เกิด จริงอยู่นะครับ บางคนที่จะมีพื้นฐานที่ไม่เท่ากัน พื้นฐานครอบครัวพื้นฐานการเงิน หรือว่าพื้นฐานสภาพร่างกายคนนั้นแข็งแรงคนนั้นอ่อนแออะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ทุกคนต้องฟังว่าทุกคนมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้เก่งได้ครับผม นักบอลต้องฝึกการเลี้ยงบอล การครองบอล การยิงประตู การจ่ายบอล การเข้าใจเกมฟุตบอล การส่งบอลชิ่งกัน หรือว่าการแข่งเกมของบอลนั่นเองครับผม ซึ่งก็เช่นเดียวกับ RoV เลย RoV เป็นเกมชนิดหนึ่งครับ ซึ่ง RoV นะ บางคนมีพื้นฐาน MOBA เกมอื่นอย่างเช่น คนหนึ่งเคยเล่นในออนฮอนมา L มาเงี้ย หรือเกม MOBA อื่นมาก่อน ก็จะได้เปรียบผู้เล่นใหม่ๆมานะ แต่การเริ่มไม่พร้อมกันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดนะว่าเขาจะเล่นเก่งกว่าคุณ ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองว่าเราอ่ะอยากเล่นเก่งแค่ไหน ให้เวลากับมันมากแค่ไหนนะครับผม แล้วก็ศึกษาฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะพัฒนา skill play ไปได้ยังไงคลิปกันนะครับผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ราคาถูกและปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ ข้อแรกครับผมเราควรที่จะลดอีโก้ลงในบางเรื่องแล้วหัดโทษตัวเองบ้าง และการโทษตัวเองบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการโทษที่รู้ว่าแบบเราโทษเพราะว่าเราต้องสังเกตได้ว่าเราพลาดจุดไหน เราเล่นพลาดไหมเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับผมเชื่อนะว่าหลายๆคนใน rank นะครับประสบปัญหาดาวจมดาวอยู่กับที่ไม่ขึ้น rank สูงๆในเกมนะซึ่งคนพวกนี้นะครับ70%จากการที่ไปฟังเขาพูดมาชอบมี mindset ที่ว่า ถ้าผมแพ้เนี่ยที่ผมดาวแบบอยู่แค่ตรงนี้ไม่ขึ้นไปดาวสูงๆอ่ะเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมผมแม่งแย่เว้ยแม่งแจก10ตัวแม่งเล่นไม่เป็นเลยมันโยนมัน toxic ปัญหาพวกนี้ต้องเจอทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม RoV เกม HoN เกม L เกม Counter ทุกเกมบนโลกนี้มีคนประเภทนี้อยู่แล้วครับผมปัจจัยนี้นะครับผมเป็นปัจจัยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แล้วถ้าลองมองภาพตามผมนะครับผม ถ้าคุณคิดงี้จริงนะ ลองมองมุมอื่นดูนะอ้าวแล้วคนที่โซโล่ขึ้นกอได้ แล้วคนที่โซโล่ไปดาวสูงๆได้ หรือกด2กด2กด3กับเพื่อนเนี่ย แล้วไปอยู่จุดที่สูงกว่าเราได้เนี่ยเขาโชคดีทุกตาเลยเหรอ ก็ไม่นะ จริง ๆ มันก็อาจจะถูกแล้วก็ไม่ถูกนั่นเอง บางตาเขาอาจจะโชคดีจริงนะ เจอเพื่อนเก่ง แล้วบางตาเจอเพื่อนเล่นไม่ดี ในห้องสุ่มเนี่ย สมมุติว่าเราเจอเพื่อนเล่นไม่ดี เจอเพื่อนโยน เจอเพื่อนที่เล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ย แล้วเราควรที่จะยอมแพ้ไหม เราต้องควรที่จะพยายามแบกทีมให้ชนะได้ และทำไมเราทำมันไม่ได้ล่ะ ให้ลองไม่คิดว่าแบบสมมุติว่าเราเจอเพื่อนแย่มากเนี่ย แล้วแรงไม่สูงเนี่ย ให้เรามองกลับกันมาว่า แล้วทำไมเราไม่พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เพื่อแบกเกมให้ชนะและขึ้นแรงสูงไปได้ ซึ่งการทำแบบเนี้ยมันได้ทั้งดาว แล้วก็ทั้ง skill play หรือฝีมือที่ดีขึ้นครับผม โอเค ข้อที่2นะครับผม เราควรที่จะมีอีโก้ในบางเรื่อง ที่จะกัดกินทุกอย่างเพื่อชัยชนะ เกม MOBA ปัจจัยที่ทำให้เราชนะได้ก่อนที่จะเข้าไปตีป้อมขึ้นบ้านเขานั่นเอง จะมีอะไรบ้างก็มีการเอา object buff ต่างๆในเกม การหยิบตัวละครแพ้ทางชนะทาง การเดินเกม การหาเงินจำนวนคน ปัจจัยพวกนี้นะครับ คือปัจจัยที่เราสามารถรู้แล้วก็เป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นได้ เราเงินเยอะเรามี buff เรามี object มีการเอาของที่ทำให้ตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด มีการอ่านเกมในการเข้าทำดูจำนวนคนใน fight แค่นี้ทำให้เราสามารถทำช็อตหากิน 1 1 1 3 1 4 บางทีอาจจะ 1 5 ได้ด้วยซ้ำถ้าเรามีทุกอย่างที่ ครบจบนะครับผม ซึ่ง จังหวะเหล่านี้เราไม่ต้องคิดในหัวเลยว่าเออเราลองเข้าดูลองทำดู แต่จะเป็นช็อตที่เราคิดในหัวแล้วว่าเราทำได้แน่ เราเก็บหมดได้ ก่อนที่เราจะทำงานได้นะ เราต้องรู้ก่อนว่าอีโก้ที่ว่าคืออะไรบ้างอีโก้ที่ว่าคือมีอะไรบ้าง อย่างเช่น เราควรได้ตัด wave เพื่อน ฟาร์มเยอะๆเลี่ยง fight ที่คิดว่าแบบว่าเราเข้าไปยังไงก็ตุยยังไง fight นั้นก็แพ้แยกดันเลน save score ตัวเอง แล้วค่อยๆเล่นครับผม ค่อยๆเล่นถือเงินเยอะๆ แล้วก็หาฟาร์มหาจังหวะที่เล่นได้แน่ๆนะครับผมค่อยๆแก้เกม แล้วก็ค่อยๆสร้าง Impact ให้ชนะเกมนั่นเองครับผม ข้อที่ 3 นะครับผมช็อตกล้าเล่นหรือช็อตกล้าทำนั่นเองครับผมซึ่งช็อตพวกเนี้ยทุกคนจะเริ่มจากจุดๆเดียวกันคือ เริ่มจากจุดข้อผิดพลาดหรือเรียกว่าช็อตโยนนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะก้าวข้ามออกจาก comfort zone เราได้เนี่ย เราควรที่จะลองผิดลองถูกเปรียบเทียบกับการเตะบอลนะก่อนเราจะยิงประตูสวยๆได้ เราต้องเรียนรู้เทคนิคอะไรบ้างอะอย่างเช่น การปั่นโค้ง ยิง knuckle ball ยิงหลังเท้า หรือว่าการอ่านเกม การส่งบอลชิงบอลการยิงจากมุมนี้มุมนั้นนะเราก็ต้องฝึกฝนบางทีก็ผิดบางทีก็พลาด แต่พอเราทำไปสักพักนะ ฝึกฝนแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันจะเป็น skill ติดตัวเราไปนะเกม RoV ก็เหมือนกันกล้าเล่นกล้าทำไปก่อน เราถึงจะได้รู้ว่าเออช็อตเนี้ยเราเล่นได้นะเออช็อตเนี้ยเราเล่นไม่ได้นะเออช็อตนี้เราเข้าไปทำไมนะ หรือว่าแบบเออช็อตนี้เราเก็บหมดได้นั่นเองครับผม ข้อที่ 4 นะ ศึกษาข้อมูลต่างๆในเกมครับผมว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยเป็นเกมแนวไหน เกมต้องเล่นประมาณไหน หรือว่าแบบค่อยๆฝึกทีละนิดทีละนิดขึ้นไปเรื่อยๆนะถึงตำแหน่งที่เราเล่นหน้าที่คืออะไรบ้างควรเล่นประมาณไหน ตัวละครเนี่ย ต้องเล่นประมาณไหน ไอเทมออกประมาณไหน rune ที่ใช้พลังแฝงที่ใช้ meta ปัจจุบัน buff nerf ตัวละครเนี่ยควรที่จะปรับตาม meta ตลอด ศึกษาจากผู้เล่นระดับสูงนักแข่งต่างๆ มาปรับใช้ ซึ่งการปรับใช้เนี่ยควรปรับใช้ไปเป็นสไตล์ตามตัวเรานั่นเองนะครับผมให้เหมาะกับสไตล์เรามากที่สุด ข้อที่ 5 นะครับผมหรือข้อสุดท้ายนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำได้ในการพัฒนา skill play ก็คือเล่นตำแหน่งเดียวให้เก่งก่อนครับ สมมุติอยากเล่นป่าก็มุ่งเน้นไปที่ป่าก่อน เราควรเดินเกมแบบไหนบ้าง ควรทำอะไรต่อในจังหวะไหน อย่างเช่นสมมุติว่าเราเอามังกรเสร็จเราควรที่จะ invade หรือเปล่า หรือควรที่จะไปทำอะไรต่อ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป macro นะครับผมไปดูคลิป macro ในช่องผมให้ผมมีคลิป macro ทั้งหมด 5 คลิปทุกตำแหน่งเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถไปดูคลิป macro ได้นะ ก็จะเอามาปรับใช้กับคลิปนี้ได้อย่างดี ซึ่ง เราควรที่จะแก้เกมแบบไหนช่วงมังกรเกิดเราควรเดินตรงไหนตัวละครต่างๆ ที่ป่าได้นะควรที่จะฝึกให้ช่ำๆสัก 3-5 ตัวนั่นเองเพราะว่าบางตัวอาจจะแก้ทางตัวละครใน meta ไม่ได้ หรือว่าบางตัวอาจจะโดนแย่งโดนแบนมีปัจจัยหลายๆอย่างนะ ซึ่ง เราควรที่จะเข้าใจตัวละคร เข้าใจ skill เข้าใจ limit ตัวละคร แล้วก็ trick ต่างๆของตัวละครนั้นๆให้ได้มากที่สุด การใช้ flicker หรือการใช้ punish เนี่ย เราควรที่จะใช้ skill ไหนก่อน skill ไหนสามารถข้ามกำแพงได้บ้าง สามารถ combo กับตัวไหนได้บ้างนะครับผมก็พยายามหาไอเดียในการเล่นให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็พยายามไปดูผู้เล่นระดับสูงนะ แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นการเอาเซตไอเทม rune พลังแฝงมาใช้ หรือว่าการเดินเกม หรือว่าการอ่านเกมของผู้เล่นระดับสูงนะครับ จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป สอน skill play นะครับผมแล้วก็บอกว่า skill play คืออะไรนั่นเองครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับคนที่กำลังจมอยู่กับ rank เดิมๆหรือคนที่อยากจะพัฒนา skill play ให้ตัวเองสูงขึ้นนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนั่นเองสำหรับใครนะครับอยากดูคอนเทนต์อื่นหรืออยากดูคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Cozmos แล้วก็สามารถคอมเมนต์ขอคอนเทนต์ที่อยากชมนะครับจะตามไปอ่านทุกเมนต์นั่นเองครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ